สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Hunter Yukon Nik พร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่ได้รับในระดับ ห้า ดาวนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะเริ่มภารกิจนะครับผมผมก็แนะนำให้ซื้อขวดเพิ่มเลือดระดับ สอง มาใช้ก่อนเหมือนเดิมเลยนะ เพราะเราเนี่ยจะเจอลูกสมุนของ Yukon Nik เยอะพอสมควรเลย ส่วนปืนเนี่ยก็แนะนำเป็นพวก Repeater หรือ Rifle ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะเอามาใช้ยิงในระยะกลางกับไกลนะครับ โดยพอเริ่มภารกิจเลยนะครับ เราก็จะเห็น cutscene เล็กๆที่เจ้า Yukon Nik เนี่ยจับตัวประกันไว้อยู่นะ ซึ่งเจ้าตัวประกันนี้เนี่ยก็จะมีบทอยู่ท้ายภารกิจด้วยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆดู cutscene เสร็จแล้วนะครับผมผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าไปที่จุดสูงสุดของแคมป์เลยนะครับ แล้วก็เริ่มยิงลูกน้องของ Yukon Nik ได้เลยนะ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมเราจะสามารถมองได้ทั่วแคมป์เลยนะว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง แถมพวกมันเนี่ยก็จะเข้าไม่ถึงตัวเราด้วย ดังนั้นตรงจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่เหมาะมากๆเลยนะในการจัดการลูกน้องของ Yukon Nik นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วเห็นว่าลูกน้องของมันเนี่ยเริ่มซาแล้ว หรือว่ายังมีบางคนเนี่ยที่เราไม่มีมุมยิงนะ เราเนี่ยก็เดินไปเก็บทีละคนได้เลยนะครับผมเพราะว่าถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มง่ายแล้ว ส่วนพวกหมีในกรงนะครับผมอันนี้ก็ปล่อยไว้ในกรงนั่นแหละดีแล้ว และหลังจากที่เรายิงลูกน้องของมันหมดแล้วนะครับผมเจ้า Yukon Nik เนี่ยก็จะออกมาพร้อมตัวประกันที่ผมพูดถึงในตอนแรกนะ โดยเจ้า Yukon Nik เนี่ยมันจะไม่ยอมนะครับผม และมันก็จะยิงตัวประกันเราทิ้งด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นหลังจากที่เราเข้าซีน slow motion แล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยยิงตรงแขนหรือว่าตรงขาของ Yukon Nik ห้านัดนะครับผมมันก็จะล้มลงนะ ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยมันจะตายนะครับผมและภารกิจของเราเนี่ยก็จะ fail ทันทีนะ อันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ และหลังจากที่เรายิงมันล้มได้แล้วนะครับผมก่อนที่เราจะจับมันขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเรียกม้ามาใกล้ๆก่อนนะ เพราะหากเราอุ้มมันทันทีเลยเนี่ยก็อาจจะมีลูกน้องรอบที่สองนะครับผมมารุมยิงเราได้นะ ดังนั้นเนี่ยเรียกม้ามาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยอุ้มขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ขี่ม้าวิ่งหนีไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจพวกลูกน้องมันมากนะ เพราะพวกมันเนี่ยจะยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าหากมีลูกน้องของมันเนี่ยขี่ม้ามาใกล้ๆนะ อันนี้ก็หันไปยิงเสียหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะตายเอานะ และหากเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเป็นอันผ่าน Legendary Bounty Yukon Nik นะครับผม และนี่ก็คือจำนวนเงินที่ผมได้จากภารกิจนี้นะครับ และผมก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ในช่องผมนะครับว่าทองเนี่ยเขาจะคิดตามเวลาที่เราทำนะครับยิ่งทำนานเนี่ยยิ่งได้เยอะนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับผม โดยเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าภารกิจนี้เนี่ยให้เงินน้อยมากๆเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่ค่อยแนะนำภารกิจนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะดูจากกระสุนที่เสียไปกับขวดยาที่ใช้เนี่ยก็ดูไม่คุ้มสักเท่าไหร่เลยดังนั้นเนี่ยภารกิจนี้ก็ข้ามไปก็ไม่เสียหายนะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Legendary Bounty Hunter Yukon Nik นะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะ หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเจอกับ Legendary ตัวไหนเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ